สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับลูกปลาอีกครั้งในรายการ IPM Update ค่ะ และในวันนี้ค่ะแน่นอนลูกปลาก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับงานอีเวนต์ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคธุรกิจหรือว่า SME มาฝากคุณผู้ชม จะมีข่าวอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ถือเป็นการการันตีคุณภาพความปังของแบรนด์ Y8 Gold Overnight Cream ที่ได้เข้ารับรางวัล GLOBAL Biz Award 2021 จากชมรมปันน้ำใจอุ่นไอรัก ที่จัดขึ้นณศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์รัชดา ไปเมื่อวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ บริหารงานโดยผู้บริหารคนเก่ง คุณวัจนารื่นพิทักษ์ CEO แบรนด์ YSkin บริษัทยังเอจคอร์ปอเรชั่นจำกัด โดยผลิตภัณฑ์ Y8 Gold Overnight Cream จะช่วยแก้ไขปัญหาทั้งเรื่องฝ้า กระ ริ้วรอย ผิวหมองคล้ำ ปราศจากสารเคมีปนเปื้อน ที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองทุกชนิดค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/y8thailand ค่ะ
ค่ะก็เป้นะคะวัจนารื่นพิทักษ์ค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์ Y8 แล้วก็แบรนด์ YSkin ค่ะ คือจริงๆ เป้รู้สึกว่าถ้าเราทำธุรกิจด้วยหัวใจอะค่ะ คือเราก็จะได้การตอบแทนด้วยความสำเร็จในความคิดของเป้นะคะ คือวันนี้ตัวแบรนด์ Y8 และ YSkin นะคะ เราได้รับรางวัลสุดยอดผลิตภัณฑ์นะคะ และตัวนวัตกรรมมาตรฐานการผลิตระดับโลก จริงๆ คือแบบรู้สึกแบบ ก็แบบสมความตั้งใจอะที่เราแบบว่าพัฒนาสูตรมาหลายปี จนกระทั่งได้ผลิตภัณฑ์ที่สามารถแก้ปัญหาผู้คนที่มีปัญหาผิวได้ค่ะ จริงๆ ถ้ามองในมุมของคนทำสกินแคร์สูตรตำรับอะค่ะ ต่างๆ ที่เราคิดค้นนะคะเป้รู้สึกว่าแบรนด์เราไม่มีคู่แข่ง หลายคนจะบอกว่าอุ๊ยเป็นทำสกินแคร์คู่แข่งต้องเยอะแน่เลยวันเนี้ย เราทำสินค้าออกมาค่ะ คือกลุ่ม YSkin จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่แบบมีปัญหาผิวอ่อนแอแพ้ง่ายเป็นหลักนะคะ ส่วนตัว Y8 ตัวเนี้ยพอเราอยู่ในตลาดมาสักพักหนึ่งแล้วอะค่ะ เราเนี่ยก็ได้เขาเรียกว่าเรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างผิวเชิงลึก แล้วก็มีที่ปรึกษาเป็นนักวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางโดยตรง ที่คอยควบคุมพัฒนาสูตรตำรับให้เรา ก็เลยทำให้เราเหมือนกับเข้าใจกลุ่มคนมากขึ้น เข้าใจกลุ่มคนที่มีปัญหาผิว เลยรู้ว่าเราควรที่จะทำสินค้าแบบไหนออกมา Y8 ก็เลยเป็นตัวที่ช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำ เพราะว่าพอเราทำสินค้ามาสักพักอะค่ะ เรารู้ว่าคนไทยมีปัญหาเรื่องฝ้าเยอะมาก แล้วเขาก็มีความกังวลใจที่เหมือนกับ คือดูแล เรื่องเนี้ยมาแบบนักคือหลายๆคนอะดูแลมาตลอดใช้อะไรหลายอย่างมาแต่ก็ยังไม่ตอบโจทย์เราก็เลยอยากทำสินค้าออกมาเพื่อทำให้เขาแบบได้แก้ปัญหาที่เขาเป็นจริงๆอะค่ะเป้าหมายเอาตรงๆเลยคือโจทย์เราเริ่มต้นคือแบบ ต้องผลลัพธ์ของลูกค้าค่ะต้องมาเป็นอันดับแรกเหมือนอย่างที่เราได้รับรางวัลตัวเนี้ยค่ะก็คือสิ่งแรกที่เราตั้งใจคือโจทย์คือลูกค้าต้องได้ผลลัพธ์ชัดเจนบนพื้นฐานของมาตรฐานการผลิตที่มี cert การันตีรับรองสกินแคร์ตัว Y8 เป็น cert การันตีที่รับรองเรื่องความปลอดภัยและอ่อนโยนต่อผิวทั้งเรื่องแบบกลุ่มคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้คือมี cert การันตีแบบทุกผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็เราได้รับตัว การันตีผลลัพธ์จากตัว Spring Control ซึ่งเป็นการทดสอบผลลัพธ์ระดับโลกที่สามารถ worldwide ได้ทั่วโลกตัวนี้การันตีว่าคนที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำนะคะเขาใช้ไปแล้วผลลัพธ์ที่เขาเป็นนะคะเขาจะสามารถเขาเรียกว่าฝ้าจะจางลงภายใน 28 วัน
ค่ะ
จริงแบรนด์ Y8 ไม่รับตัวแทน
ค่ะ
เราอยากที่จะแก้ปัญหาลูกค้าด้วยตัวเราเองด้วยความรู้ที่เรามีแล้วก็ส่งต่อให้เขานะคะการบริการหลังบ้านเราเนี่ยจะมีที่ปรึกษาเรื่องผิวให้การดูแลเขานะคะเป้าหมายของแบรนด์อย่างที่บอกว่าคือผลลัพธ์ลูกค้าเราต้องสามารถแก้ปัญหาผิวเขาได้และสิ่งสำคัญก็คือคนที่แบบใช้ตัวผลิตภัณฑ์ไปอ่ะเขาต้องมีความมั่นใจชีวิตของคนที่มีปัญหาเรื่องฝ้าต่างๆคือต้องดีขึ้นคือจริงๆถามว่าหายไหมตอบเลยว่าฝ้าเป็นแล้วไม่หายแต่มันสามารถที่จะทำให้เขาแบบกลับมาเป็นได้ยากขึ้นและเวลาที่เหมือนกับว่า คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ฝ้าจางลง
ใช่ฝ้าจางเลยจนกระทั่งแบบแทบจะมองไม่เห็น
ความมั่นใจกลับมา
จริงๆตอนนี้คือแบบสินค้าขาดตลาดมา2ล็อตติดกันแบบ <laughs> จะบอกว่าสินค้าเปิดตัวมาประมาณ2เดือนกว่านะคะตอนนี้ก็คือแสนชิ้นหมดภายใน2เดือนจากการขายปลีกให้ลูกค้าโดยตรงแล้วทำให้สินค้าที่จะ มาล็อตที่2ค่ะอีก600,000ชิ้นตอนนี้ก็พยายามที่แบบว่าจะให้ทันความต้องของผู้บริโภคตอนนี้เราขายแบบ pre-order อยู่
ค่ะ
ก็ลูกค้ารอของ30วันเลยวันนี้ก็อยากจะฝากว่าอยากที่จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีปัญหาผิวได้กลับมามีความมั่นใจอีกครั้งค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ ในครั้งหน้าจะมีข่าวอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างนั้น อย่าลืมติดตามกันในรายการ IPM Update วันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ